ทุกทุกท่านนะครับผู้ เป็นลูกค้าหรือเป็นสาวกของ Boss Care นะครับอย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์แอดมินนะครับฝากพี่ๆแอดมินทุกๆบ้านนะครับไปเกณฑ์ไพพ้น แต่ละบ้านเขามาให้กำลังใจผมเนี่ยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านที่รับชมตอนนี้นะครับนี้มีอะไรบ้างแต่ขอบอกเลยว่าไฮไลท์เรามีตัวนี้ครับ นี่เรามีถุงกระดาษอเนกประสงค์แบบแข็งแรงนะครับ นี่นะฮะสำหรับวันนี้โดยเฉพาะนะครับผมแต่เดี๋ยวเราค่อยมาฟังรายละเอียดแล้วก็ตัวนี้ครับมาแล้วนะครับอันนี้ก็มาแล้วนะฮะมีจำกัดด้วยนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งทุกท่านครับ หนึ่งพันเก้าร้อย คนตอนนี้นะฮะช่วยแชร์ไปอีกคนละหนึ่งแชร์ครับผมสี่หาแชร์แล้วโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ครับผม เอ่อไม่แน่ใจว่าปักหมุดครับช่วยกดแชร์กดไลค์ไปคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ครับผมวันนี้นะครับโปรวันศิลใหญ่นะครับผมสิบหาคำได้มั้ยนี่ โปรวันศิลใหญ่โปรวันตรุษจีนนะครับโปรวันตรุษจีนทุกท่านครับช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์นะตรุษจีนนี้บอสแคร์มีตัวนี้นะครับมามาแจกด้วยซึ่งจริงๆแล้วพี่น้องอยู่ที่มาช็อปหน้าเวทีก็จะได้ถุงใส่ไปอยู่แล้วนะครับแต่พี่น้องผู้อยู่ทั้งบ้านปกติเราก็จะไม่ได้ให้ถุงเนาะเพราะว่าเขาแพ็คใส่กล่องพัสดุแต่สำหรับไลน์นี้เราจะมีถุงตัวนี้ให้ด้วยนะฮะบีราสกินด้านหน้านะครับ อีกด้านก็คือบอสแคร์นะฮะ บอสแคร์ by บอยสิริชัยนี่นะครับผม โปร โปรที่แล้วเพิ่งได้รับ วันนี้อ๋อครับผมแมนครับเพราะว่าช่วงเมื่อกี้นะครับติดภารกิจนะครับภารกิจที่หลีกเลี่ยงบ่ได้อยู่เนาะแล้วเดือนนี้เราก็ จะกลางเดือนแล้วยังไม่ได้มาขายของเลยทุกคนไม่ว่ากันครับอยู่เป็นกำลังใจนะครับเขามาหยอกเขามาคอมเมนต์นะฮะในไลน์นี้ได้นะครับผม ฝากด้วยนะครับสั่งเลยได้ไหมคะอย่าพึ่งเดี๋ยวฟังก่อนนะฮะมีโปรสำหรับไลฟ์นี้โดยเฉพาะนะฮะมีโปรสำหรับไลฟ์นี้โดยเฉพาะเดี๋ยวรอก่อนนะครับอย่าพึ่งใจร้อนนะฮะอย่าเฝ้าใจห่อนด้วยพี่น้องนะครับมื้อนี้โปรวันศิลไงโปรวันตรุษจีนนะครับแล้วก็โปรต้อนรับวันวาเลนไทน์โอ้โหแบบโปรโมชั่นยกกำลังสามเลย สองพันเก้าร้อย แล้วสวัสดีครับครับผมไม่ได้ขายของเลยเดือนนี้นะฮะติดภารกิจอย่างตามระบบเก่าช่วยกดแชร์กดไลค์ไปด้วยนะครับขอ สองพันเก้าร้อย คนตอนนี้ขออีกหนึ่งอึดใจคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมครับโอ้เมาคือจังสิทธิ์ลำบากครับเถอะเนาะสามบาทแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของบอยศิริชัยหมอลำชัยนะครับสายตรงขอบพระคุณนะครับคุณแอนอรดีนะฮะโอ้กำลังใจมาแล้วหารอยดวงนะฮะมื้อนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะฮะโปรวันศิลใหญ่โปรวันตุดสีสันที่สิมา ให้พี่น้องเกิดความกระหายนะฮะมันหลอกล่อให้ทุกคนตกหลุมซื้อหน้าเวทีนะครับ แต่หน้าเวทีคือสีงดแล้วล่ะนะฮะจะให้เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะครับ มีช้อปปิ้งอย่างอื่นใดนะครับ มี แค่นะครับบอยสิริชัยด้านหลังเป็นดีราสกิน